ต่อมาโหมดสีสำหรับงานกราฟิกนะคะ นักออกแบบกราฟิกต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับโหมดสีสำหรับงานกราฟิกแน่นอนเลยค่ะ เราจะแบ่งออกเป็นโหมดสีหลักๆ ก็คือ 3 โหมดนะคะ โหมดที่ 1 RGB RGB จะเป็นโหมดสีที่เราเห็นชัดก็คือช่อง 7 RGB ก็จะแสดงผลบนจอภาพนะคะ ก็จะมีการผสมสีของแม่สี 3 สี เห็นไหมเหมือนกับช่อง 7 ใช่ไหมคะ ก็คือมีสีแดง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เวลาเราเอาไปใช้เนี่ย RGB เนี่ยเหมาะสำหรับการเสนอบนจอ ถ้าใคร create งานกราฟิกนะคะลักษณะของโหมดสี ถ้าใครเลือกแบบ RGB นะคะ ก็คือต้องรู้แล้วว่าเราจะเอางานกราฟิกเราไปโชว์ในจอ จอทีวี จอคอมพิวเตอร์ หรืออาจจะเป็นงานทางด้านอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ งานมัลติมีเดีย ก็จะใช้โหมดสี RGB นะคะ เพราะ RGB เนี่ยจะมีความสดแล้วก็มีค่าอิ่มตัวสูงด้วย ต่อมาโหมดสีที่ 2 CMYK ค่ะ CMYK เนี่ยก็คือโหมดสีสำหรับงานพิมพ์ ซึ่งผลลัพธ์มันตรงกับสีธรรมชาติมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเวลาเราพิมพ์วัตถุลงไปเนี่ยพวกแม่สีเนี่ยจะใช้หมึกจริงถึง 4 สีนะคะ ก็คือสีฟ้านะคะ สีบานเย็น สีเหลือง แล้วก็สีดำ พอสีสีเนี่ยผสมผสานกันจะใช้โหมดในการทำงานก็คือเหมาะสำหรับงานพิมพ์ทุกชนิด สมัยก่อน RGB เนี่ยถ้าใครเคยใช้เครื่องปริ้นแบบใช้ตลับหมึกอะค่ะ ถ้าจำได้เราจะมีสีก็คือเป็น 3 สี 3 สีสมัยก่อนเป็น RGB นะคะ RGB 3 สีเนี่ยเมื่อก่อนสีมันจะแบบแปลกๆนะคะ เพราะว่า RGB เราไม่เหมาะสำหรับการที่เราจะพิมพ์งาน ต่อมาเครื่องปริ้นที่เป็นแท้งอะค่ะ เดี๋ยวนี้มันจะมีสีสี ซึ่งสีสีนี้ก็คือ CMYK ค่ะ ทุกวันนี้เครื่องปริ้นแบบติดแท้ง inkjet อะค่ะ เขาจะใช้แบบโหมดสี CMYK เพราะว่ามันเหมาะสำหรับการที่เราจะปริ้นสื่อสิ่งพิมพ์ออกมาในกระดาษ มันจะดูแล้วตรงกับธรรมชาติมากเลยนะคะ ต่อมาโหมดสีที่ 3 นะคะ Grayscale นะคะ โหมดสีนี้ก็เป็นโหมดสีเดียวนะคะ โหมดสีเดียวเนี่ยโชว์แบบสีดำและแสดงผลก็คือไล่น้ำหนักจากสีดำไปเทาเทาแล้วก็ไปขาวสุด อันนี้มักจะใช้กับงานที่เป็นสีเดียวขาวดำนะคะ เป็นแนวแบบขาวดำอันนี้ก็เป็นโหมดสีหลักๆนะคะ ในงานกราฟิกก็จะมีทั้งหมด 3 โหมดสีนะคะ